สวัสดีค่ะทุกคน แม่ภาเปิดของขวัญค่ะทุกคนพ่อบ้านเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าแม่
They're very nice earrings, actually.
ภาก็ถึงเที่ยงคืนแม่ภาเปิดปั๊บเลยค่ะไม่รอเลย
Yeah.
วันเกิดของคนบ้านๆค่ะ ชีวิตเรียบง่าย เราไม่มีปาร์ตี้ไม่มีอะไรหรูหราค่ะ มีแค่ของขวัญจากคนที่รักในบ้านเรา แล้วก็ไปหากินข้าว
What?
Wow.
ให้เวลาแก่กันและกันแค่นี้ก็
Wow.
สุขใจพอแล้ว ค่ะ
It's not the big one. It's a,
This is nice.
it's an eight. So I didn't want to get the big size one. It's just.
This size is good. Mm. Beautiful. Wow. Have to charge. Oh, they got charging. Thank you very much.
I'm sick of complaining about the little black one here going crazy all the time on you. <laughs>
Yeah, I hope
The two iPads of ours, they're ten years old.
iPad. I think we have to take it somewhere else. Ooh. Ooh, same charging.
Same connection, yeah.
Mm. The original one might be quicker charging.
Oh, I don't think it may make any difference, Tom.
Thank you so much.
Happy birthday to you.
Thank you.
You belong in the zoo.
Yeah.
You look like a monkey and you act <laughs> like one too.
<laughs>
Hip hip hooray!
Oh. Wee.
<laughs> Hooray!
Wee.
Hip hooray!
Wee. <laughs> Maxi. Maxi was doing the thing.
<laughs> He's probably saying, oh.
สวัสดีวันเกิดแม่ภาค่ะทุกคน แม่ภาพาไปเรื่อยค่ะ
หมูกรอบจาก Air Fryer หมูกรอบจากเครื่องหม้อทอดไร้น้ำมัน สวยงามค่ะ
วันนี้แม่ภาทำอาหารมาวัดค่ะ หุงข้าวค่ะ แล้วก็มีเค้กซื้อมาจากห้างค่ะ เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะทุกคนเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ แม่ภาได้แกงซีฟู้ดค่ะ อร่อยมากเลยแม่ภาจิ้มแล้วค่ะ แล้วก็ได้ผัดหมูกรอบใส่บรอกโคลีกับแครอทค่ะทุกคน แล้วก็มีผลไม้เป็นส้มกับกล้วยค่ะ มีพนักงานมาช่วยคือพ่อบ้านของเราเองค่ะ พนักงาน ประจำตัว
Oh, I needs a blunt knife bad.
อ๋อ มินไม่ครบ
แล้วก็ได้ของมาถวายสังฆทานนิดหน่อยค่ะทุกคน
ใช่ สว่างจังเลยค่ะ
วันเกิดก็จะคิดถึงคนที่ทำให้เราเกิดค่ะ นี่ไปสวรรค์แล้วก็ได้จะทำบุญหาค่ะทุกคน แล้วก็ทำบุญเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเราเอง
วันนี้เราหาเลาะอีกแล้วค่ะ เราจะมากินข้าวเที่ยงที่ Botanic Garden สวนพฤกษศาสตร์แคนเบรา แคนเบรา Telstra อยู่ข้างหน้าค่ะ Telstra Tower สวนพฤกษศาสตร์แคนเบรา อาหารที่นี่ก็อร่อย
Goodness, it's busy.
สวนธรรมชาติก็สวยงาม
Oh.
ธรรมชาติก็ร่มรื่น
We got to pay parking.
Pay parking
Seriously?
anywhere everywhere pay parking In Canberra you don't think about to get free car park. We see the center. หาที่จอดรถ
Park here?
Yes. Botanic Garden ทางเดิน ชมธรรมชาติข้างล่าง สวยงาม วันนี้เราจะมาทานอาหารกลางวันที่นี่ค่ะ You make you make my coffee shake a lot.
Oh, I got a cut through my toe, mate.
อาหารจานน้อยๆแต่อิ่มตึ้งเลยค่ะทุกคน แป้งของเขาเป็นแป้งเทอร์กิที่แน่นค่ะ กินเข้าไปอิ่ม
Oh, shit.
กินข้าวเที่ยงกัน แล้วก็มาดูบรรยากาศสวยๆ Botanic Garden ค่ะทุกคน หนาวเย็นแต่บรรยากาศดีมาก ข้างล่างจะเป็นคลองน้ำ น้ำไหล There's water. น้ำไหลค่ะ สวนพฤกษศาสตร์ มาไหม มาไหมล่ะ
Oh, little typer. <laughs>
Beautiful area. ธรรมชาติล้วนๆ ทางเดิน walkway น้ำไหลนิดๆ Got the bridge here.
Ooh. Just hurt my knee. I not know there was a step there.
That's not good. Oh, oh, you see parrot, beautiful.
Oh.
อาดงามแท้ดู
Yeah, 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 yeah. Come on.
อาดฝูงใหญ่เลยอาดพี่น้องอู้สุดยอดเป็นหาหกตัว โอ้ยถืออืมดูสีสัน You can see get that one.
Yeah. Oh, this.
โอ้งามหลายอาตูสวยงาม สีสดใสสวย สวยงามมากคุณดูงามหลายอาดธรรมชาติที่สวยงาม
Hey, having lunch.
โอ้ เพิ่นบ่ย้านคนเพราะเพิ่นอยู่นี่ตลอด โอ้ beautiful สีเหมือนกันหมดทุกตัวเลย เขาเป็นพันธุ์เดียวกันค่ะนกแก้ว สี I love color so much.
Beautiful colour, isn't he?
Yeah, love color so much. อ่าหุ่นน่ะงามอีหลีอ่านกแก้วนะนี่ ยังอยู่อยู่ฮะไปแล้วไปบรรยากาศดีมาก อากาศหนาวแห้งแต่ว่าบรรยากาศสุดยอด
Let's go to the Beijing Garden.
ใส่ได้ เลย Botanic garden สวยงามค่ะทางน้ำไหลพี่น้องจ้ะมากินข้าวเที่ยงแล้วก็เดินนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อื่นค่ะ เคยมาแล้วตรงนี้ สวนพฤกษศาสตร์ Botanic Garden แคนเบอร์ราสวยงามมาก บรรยากาศดีแห้งต้นไม้มีแต่แบบสวยๆ ตอนนี้เราไม่เข้าป่าใหญ่ค่ะ เรามาแค่หน้า ศูนย์อาหาร มาทานข้าวเที่ยง โอ้ I see parrot over there. It's a lot still still playing around. มามามาไปห่วงนกสิเอามาหุ่น <laughs> They still talking talking around.
ความอุดมสมบูรณ์ของแคนเบรา เมืองแคนเบราเป็นเมืองที่สมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ ยังต้นไม้ยังสวยงาม ยังอนุรักษ์ต้นไม้เยอะแยะ อันนี้ไอ้เขาเอิ้นต้นนี้อย่างนี้งามหลายต้นไม้น่าจะเป็นพืชตระกูลปาล์มต้นสูงๆหน่อยๆเฟิร์น
Big ferns, aren't they?
ต้นเฟิร์นนะสวยงามมาก ร่มรื่นมาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์จ้ะ กินข้าวเที่ยง lunch birthday lunch ไปต่อกันทั้งไม่จ้าอย่างมาไต่สะพาน อุ้ย ตกใจนึกว่างู นึกว่างูเขียวหน่อย ร่มรื่นมากค่ะ ไปแล้ว <laughs> งามหลายต้นเฟิร์น ต้นเฟิร์นเพิ่นนะอืมหนาว อากาศหนาวแฮงวันนี้สูงสุดที่แปดองศาบ้านสวยงามก็เอิ้นกาฝากมาศูนย์อาหารกัน กินข้าวเที่ยง บรรยากาศหนาวเย็น แต่ว่า สวยงาม อาหารก็อร่อย จานน้อยๆ แต่ว่าอิ่ม เพราะว่าอันเพิ่นเฮ็ดขนมปังเทอร์กี้มันเป็นขนมปังแน่นๆอย่างละแข็งป๊อก กิน อิ่มไวบรรยากาศดีแฮงหนาวๆสิคนก็มาหลายเดะ
คลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ